สวัสดีครับผม อยู่กับนิด Dump Truck Thailand ครับ วันนี้เรา มาลองดูอาชีพใหม่ ตัดต้นยาง ขนไปขายครับพี่น้อง โอ้ ช่วงนี้ลำบากเลย ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาลองดูอาชีพใหม่นะ ขนไม้ยาง วันนี้ทีมงานก็มาเหมา เอ่อที่แรกนะหกไร่หกไร่ คอยดูฮะว่า มันจะคือปะฮะ มาลองดูฮะ ช่วงนี้ นี่คือเถ้าแก่นะเถ้าแก่ใหญ่ เถ้าแก่ใหญ่เหมาสวนยางเลยตัดเองขายเอง นี่ฮะทุกคน มาลองดูช่วงนี้ จะหมูหรือจะจ่า จะหมาหรือจะแมว เราจะเอาไปขายในตัวอำเภอนะฮะได้ราคานิดนึง ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันจะได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นไม้ฟืนนะ ห่วย ใบไม้หลายแท้ เราใช้รถคีบคูโบต้าพี่น้อง ห่วยห่วย ห่วยตำไหมตำไหม
ตาม ตามแล้ว ว่าบูบเลยปะ
ห่วย
ว่าระวังกระทะด้วย
ห่วยกระทะคอยดิ
ตำยางแล้วเรื่องยาวเนี่ย
กระทะดิ
ตำยางแล้ว
อันนี้ไม้ฟืนนะฮะ มาดูซิว่าเราจะเอาไปได้กี่ตันนะ อันนี้เราก็ใส่แค่ไม่ได้เรียงอะไรเยอะนะ ไม้ฟืนครับตัวนี้ เอ่อ ถ้าไปขายในตัวอำเภอน่าจะประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทนะ ขายแถวบ้าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาท หายไปร้อยหนึ่ง แต่ก็ต้องดูว่า ถ้าน้ำมันเราวิ่งไปเนี่ยมันจะ มันจะคุ้มกับเที่ยวไหมก็ดูมันจะได้กี่ตันฮะ ใช่มุมกว้างๆนิดนึง ถ้าได้เกินห้าตันก็ถือว่าโอเคนะฮะ ค่าเที่ยวก็น่าจะสองร้อยมั้งสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทต่อตันนะ มันไม่คุ้มเท่ากับเป็นช่วงยาวเพราะรถเรามันเป็นช่วงสั้นสามเมตรกว่า ถ้าได้จากห้าตันขึ้นก็พอถูไถฮะพอได้มี งานทำนะพอได้อยู่ เหลือเที่ยวละห้าร้อยก็ยังดีนะ เดี๋ยวพาไปดูไม้อันนี้จะเป็นไม้ ใช่ไม้ฟืนนี่ก็อีกราคาหนึ่ง ตัวนี้น่าจะพันกว่าบาทนะ เมตรยี่เมตรยี่เมตรสามสิบสองมั้ง อันนี้เอาไปรถหลังเดี๋ยวเราเอาไม้ฟืนไปก่อน เดี๋ยวเราติดตามครับว่าเที่ยวหนึ่งเราใช้เราใส่ได้กี่ตันนะ ฮะ ทีมงานก็ตัดเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ